เป็นทรงแขนระบายนะคะ ตัวแขนเสื้อจะเป็นระบายตรงปลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นลายชายกุหลาบค่ะ เป็นลายขายดีนะคะ ที่ขายดีตลอดเลยนะคะ แล้วก็ทำทำออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นแขนระบายนะคะ ทั้งหมดจะเป็นแขนระบายหมดเลย มีชมพู มีฟ้า มีเขียว มีครบทุกสีเลย มีเยอะกว่านี้ด้วยนะ เดี๋ยวดาเอาขึ้นให้ดู มันจะมีหลายสีมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ขึ้นทุกสีก่อนนะ จะได้ให้ลูกค้าดูก่อนว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าจะได้เล็งถูกว่าเอ่อจะรับสีอะไรนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีเอ่อเขียวนะคะ เขียว เขียวชาเขียว มีครีมไข่ไก่ มีเขียวเข้ม มีขาว มีฟ้า มีชมพูนะคะ มีชมพูกะปิ มีชมพูเอ่อชมพูนมเย็น มีแดง มีบานเย็น แล้วก็มีสีมะเหมี่ยวนะคะฉลุลายนะคะ เป็นเนื้อคอตตอนฉลุลายนะคะ รุ่นนี้รหัสงองูสอสาราเจ็ดนะคะ วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ รหัสงองูสอสาราเจ็ด สีมะเหมี่ยวมีถึงไซส์ สี่สิบหก ค่ะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ และ สี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้ความยาวมาตรฐานเหมือนกัน ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ความยาวใหญ่สุดไซส์ สี่สิบหก ยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะนี่จะยาวอยู่ประมาณต้นสะโพกเหมือนกันนะคะ สีมะเหมี่ยวค่ะ สีมะเหมี่ยวนะคะ สีต่อไปค่ะ สีบานเย็นนะคะ ตัวนี้คือสีบานเย็นนะคะ ทุกตัวจะเป็นงานแขนระบายหมดเลย ตรงปลายชายแขนจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะ ต่อเชิงด้วยชายกุหลาบแบบนี้นะคะ ตรงปลายตัวก็จะเป็นชายกุหลาบเหมือนกันทั้งหมดทุกตัวนะคะ สีบานเย็นค่ะ อันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงนะคะ เป็นสีแดงสดเลยนะคะ รหัสงองูสอสาราเจ็ดนะคะ งองูสอสาราเจ็ดค่ะ สีแดง สีชมพูนมเย็นนะคะ ตัวนี้คือสีชมพูนมเย็นค่ะ รหัสงองูสอสาราเจ็ดนะคะ สีชมพูนมเย็นนะคะ เป็นชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็สีชมพูกะปินะคะ สีนี้ก็ขายดีมากๆเลย สีชมพูกะปิค่ะ สีชมพูกะปิ รหัสงองูสอสาราเจ็ดค่ะ งองูสอสาราเจ็ด แล้วก็สีเขียวมิ้นท์ สีเขียวมิ้นท์ค่ะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้ดาลดราคานะ แล้วก็สีขาว สีขาวค่ะ สีขาว แล้วก็สีเขียว เขียวนี้เขาจะเป็นเขียวเข้มนะคะ เป็นเขียวแบบเขียวเข้มเลยนะคะ แล้วก็มีสีเขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อนจะเป็นเขียวชาเขียวนะคะ เป็นสีเขียวชาเขียว สีนี้ใส่ง่ายมากๆนะคะ สีเขียวชาเขียวนะคะ รหัสงองูสอสาราเจ็ด สีสุดท้ายคือสีครีมไข่ไก่นะคะ สีครีมไข่ไก่นะคะ